สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ อยู่ที่อมรีเอทีเอ็มแล้วแน่ นะคะ ก็เป็น กรุงเทพไฟแรกเลย แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่ได้กลับมานานกว่าครึ่งปีนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะกลับไปบ้านค่ะ ไปชลบุรีนะ เพราะว่า อยากไปดูหมาว่าแบบหมาเป็นยังไงบ้างแล้วนะตอนนี้ เออคิดถึงมาอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆเนี่ยเออนัดพ่อกับแม่มาที่นี่ ก็กะว่าเออเดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกันแบบนี้ แต่แบบเออไม่เป็นไรเดี๋ยว Peemai นั่งรถกลับไปเอง กลับไปชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอกมัยแล้วก็นั่งรถรถทัวร์คล้ายๆบขสค่ะ กลับชลบุรี แล้วก็ เอ่อเล่นถึงเย็นสักพักหนึ่งประมาณห้าหกโมงเย็นเนี่ยกลับมาใหม่นะณตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วจะบ่ายสองแล้วนะคะ ก็ให้ดูห้อง ห้องค่อนข้างดีโอเคนะ ไม่ไม่ได้ขี้ลื้อเคลอะไรนะ นี่ ที่ถือว่า ห้องใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้วิวแบบนี้ โอ้ติดแม่น้ำนะเห็นไหม มีเรือผ่านด้วย โอเคเลยนะคะ ตอนนี้ Peemai ก็ คือไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเลยอะเอามาตัวเดียว เพราะว่า ของแบบ เยอะมากเต็มกระเป๋าเลยนะคะ ก็นั่นเครื่องทำกาแฟเครื่องนึงก็วางอยู่ แล้วนี่ยังแบบว่าของเต็มกระเป๋าเลย เป็นของฝากแม่กับพ่อทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ เอามาแค่ชุดเดียวเดี๋ยวมาซื้อเอาที่นี่แทน แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้เลยเลย ผมก็ยังแบบ หัวยังเถิกอยู่ไม่ชอบผมทรงนี้เลยเวลาแบบมันเถิกขึ้นไปปล่อยลงมาแล้ว คือรู้เลยว่าแบบไม่ได้สระผมเพราะว่า มันเป็นสเปรย์อะ แต่ก็โอเคเนาะพอดูได้เนาะ ปกติมาจะต้องอาบน้ำก่อนแต่ว่าได้ข่าวมาแบบบางคนนะอาบน้ำแล้วก็แบบหัวใจวายช็อกตายอะไรเงี้ยเพราะว่าเพิ่งลงมาจากเครื่องแล้วอาบน้ำนี่มันก็ไม่ดีวันนี้ไม่อาบละเพราะรีบ เดี๋ยวไปพาไปดูบ้าน Peemai นะคะ บ้านแบบก็เป็นตึกตึก เป็นชั้นนะก็ พาไปดูกันนะ
โอ้ยรถมันติดแล้วอ่ะ
รถติดสวัสดีค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะเพราะว่า พ่อกับน้องสาวมารับ เออเพราะว่าทีแรกว่าจะนั่งรถทัวร์กลับไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเขามารับนี่น้องสาวเราอยู่หลัง อาปาก ถึงบ้านแล้วตอนนี้อยู่ Bangkok รถติดมาก นี่มันเป็นวันศุกร์ไง รถมันเลยติด มันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว
ใช่เหรอ
ตื่นมาก็กิน ตอนนี้อยู่ชลบุรีแล้วค่ะ
ไม่ถ่ายวีดีโอ
อืม
ก็ถ่ายมึงก็ตื่นแล้ว ตื่นมาก็กิน
เออ ตื่นมาก็กิน นี่ ใกล้ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้สามโมงครึ่ง ออกมาจากโรงแรมสองโมงครึ่ง ชั่วโมงหนึ่งถึง เราติดด้วยแต่ชั่วโมงหนึ่งถึง ตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วค่ะ แต่ว่า กำลังจะออกไปทำซิมใหม่ เพราะว่าน้องทำซิมหาย นี่บ้าน Peemai เองแต่แบบรกนิดหน่อย เมื่อกี้นะหมาดีใจมาก คือแบบ ดูดิ
แล้วพัสตูน่ะ
ข่วนเป็นแผลเลย พัสดุในกระเป๋า
โอ้โหโดนดุ
ใหญ่ไหมนี่น้องชายค่ะ ไป ตรงข้ามบ้านก็จะมีเสียงจี้จ้าจี้จ้าตลอดเวลา โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่
อะไร
ลูกลูกคนงาน
ให้ไหมไหม ให้ไหมไหม
ว่าไง ไม่มีขนมนะรอบนี้
ไม่ตลก
ไปแล้วเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มา หลังจากเมื่อกี้นะคะ ก็ไปทำซิมโทรศัพท์เสร็จแล้วก็มานั่งกินร้าน
ไม่ใส่อ่ะไม่ใส่เลยอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเออเดี๋ยวใส่
เออใส่ไม่ได้หรอไม่มี
อ๋อเออ ก็ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา คิดดูยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทถูกมาก แล้วก็นี่สั่งลูกชิ้นลวก อุ้ยไม่ได้สั่งอันนี้ไป สั่งกลมลวก อ้าวเหรอ อ้าวเออกินไปเถอะ <laughs> สั่งลูกชิ้นกลมลวกมันมาเขาได้ยินว่ารวมลวกแน่เลยอะรวมลวกเออ รวม มาละเย็นตาโฟทรงเครื่อง ร้านนี้อยู่ข้างฟอรัมนะคะ เป็นเป็นห้างแบบเล็กๆห้างห้างตรงชลบุรีในเมืองเลย อร่อยมาก นี่ ไอ้มัดมันไม่กิน เลือด <laughs> ไม่ได้อาบน้ำไอ้ไม่ได้สระผมพยายามทำหน้าสวยไว้
รีบมากค่ะวันนี้เป็นเวลาแบบเป็นนาทีฉุกเฉินมาก
ใส่แว่นนี่หนูแก่ป่ะ <laughs> เอ โอ้ยไม่ไหวแล้วขอกินก่อนนะ กรอบมากเลยอะ อยู่บ้านแล้วค่ะ มา จ้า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  อาจือจือจือโชยุเดี๋ยวให้ดูหมาสุดที่รักโชยุนี่ อะ
ซื้อโบตันมาใส่ได้ป่ะเนี่ย
โอ้โหให้เขาไปเหรอแม่ เอ๊ะ
เนี่ยแม่ของแม่อะไรเนี่ย
โชยุครับโชยุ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปกี่โมงเนี่ย
ทุ่มหนึ่งอะ ไอ้นี่ก็เป็นบ้าอีกนะ
หมดยังอันนี้ของใคร
ก็ไอไอ
กาแฟของพ่อใช่ไหม
กาแฟเท่านั้นกาแฟยังอยู่ที่บ้านอีกหลายกล่องเหมือนกัน
มัด มัดเดี๋ยวมัดเรียงตรงนี้ลูกเอาจัดขึ้นตรงนี้ลูก
ไม่เกียร์มันแบบน้ำก่อน
แล้วแม่ไปขึ้นนี้ได้ป่ะ
ได้
ไม่ต้องอาบน้ำ
ลิชชี่ลิชชี่ ลิชชี่โอ้ยลิชชี่ค่ะ อืม อุ้ยถึงปากนะ ว่าไงคะ โอ้รักลิชชี่คนเดียวลิชชี่คนเดียว
แม่ว่าเดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าแม่จะขึ้นไปแล้วถามผู้จัดการว่าไม่เห็นเลย ว่าจะโทรไปไอเนี่ย เอส เอ็ม อี ของกสิกรก็เปิดใหม่
อ๋อ กี้เป็นไรกี้เป็นไร โอ้รักลิชชี่มาแล้วลิชชี่รักลิชชี่คนเดียวรักลิชชี่คนเดียวลิชชี่มาเร็ว โอ้ รักลิชชี่คนเดียวไม่รักหยุดรักประเดียวแล้วนะ ไม่ให้รักได้ไงนะ
ลองการดูอย่างนี้อันว่า
โอ้ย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 นี่ถึงหัวเลย อืม
แล้วดูยังดูไอ้นี่สารนี่ยัง
ดูแล้ว
ชอบไปไหน
ชอบมันไม่รู้ว่าอันไหนมันราคาเท่าไหร่อะแม่
ก็อันนั้นก็หมื่นกว่าบาทไง
สีขาวทอง
เออขาวทองอ่ะอันที่อันที่
มามันบอกสามหมื่นสอง
อันที่ยังอันที่ยังไม่ได้ขึ้นในนี่นะ ไม่
อ๋ออันที่เหลือแต่หัวเหรอ
เออ
อ๋อเออก็สวยดี
เออนั่นน่ะอะไร
ไปแล้วค่ะไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ๋อไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว เที่ยวกันเที่ยวกัน
อืม
จะให้ดูนะถ้าเกิดบอก
ยายเขาก็ชอบเล่น
โชยุ
ตาก็ชอบเล่นเนี่ย
ชี่
นี่ดัง
มันไม่ดัง
อ่ะไปไปกัน ไปไหนอ่ะ
มันก็เล็กด้วยอะไรด้วยเดี๋ยว
มานี่ขึ้นบนเยอะ เยอะ มานี่เอ่ะ อะ ฮะ